จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อเฮาเข้าจักหน่อยมื้อนี้
สี่น้อยบนล่างสามน้อย
สี่น้อยบนล่างสามน้อยเนาะเอาถือว่าคักอยู่ โอ้แปดก็มาหลายเนาะ8338ออกดูแท้โอ้ยทั้งบนทั้งล่างสองมาหนึ่งสองสามสองมาสามน้อยแปดมาหนึ่งสอง โอ้เอาเลขระวังกับเขาดีอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปต่อเนาะพ่อเนาะ ไปต่อนะคะ ชุดนี้เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาด้วย ชุดนี้เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนานำเด้อค่ะเด้อวันที่24ตค68ฮานอย หุ้น ลาว พ่อพรม เลขลักตัวใดพ่อ
89012
ตัวใดก็พ่อ
89012
89012ตัวประกบ3 4 5 6 7จับคู่บนล่าง 83 84 85 86 87 93 94 95 96 97 03 04 07 13 14 15 16 17 23 24 25 26 27เลขวิน
เก้าเก้า 93 674
93 674 ตัวระวังคือ 9 กับ 3เด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่น 9 กับ 3สิมาบ่เท่านั้นล่ะ 9 กับ 3ลาวพัฒนาสิมาบ่ แต่ว่าน้อยนี่บ่เหลือดอก มาดีคัก น้อยมาดีคักค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ ตัวเลขแนวทางฮานอยหุ้นลาว หรืออีกเรียกอีกอย่างหนึ่งคือชุดขอบจักรวาลนะคะ ขอบจักรวาลได้ทุกหุ้นทุกหวยเบิดมื้อนะคะ ไผมักฝึกสมองประลองปัญญา มานำเลขชุดตารางของบ่พรมไปใช้ได้เลยเนาะค่ะเนาะ ใช้ได้ตั้งแต่ตี 5 ครึ่งจนฮอด 6 ทุ่มของวันที่ศุกร์ที่ 24 นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาตัวเลขแนวทางของมื้ออื่นนี่เลขหลัก 8 9 0 1 2 ตัวประกบ 3 4 5 6 7 จับคู่บนล่าง 83 84 85 86 87 93 94 95 96 97 03 04 05 06 07 13 14 15 16 17 23 24 25 26 27 เลขวิน 93 674 ตัวระวังคือ 9 กับ 3 นะคะ เอาท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางตามนี้ มักชอบจัดขัดผ่าน ชุดนี้ใส่ได้กับลาวพัฒนาพร้อม ชุดเต็มลาวพัฒนา มื้ออื่นลาวพัฒนาสิมาตัวใดท่านผู้ชมก็เบิ่งตารางนี้ประกอบเลย เพราะว่าเป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ สิเป็นจั่งใดมื้ออื่นเฮาไปลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับลาว แต่ว่าฮานอยหุ้นลาว ตั้งแต่ลาวเช้าจนฮอดรอบดึกนะคะ ท่านผู้ชมรับรองเลยว่าชุดนี้มีท่านเห็นเกือบทุกนอย คืออย่างมื้อนี้ก็เข้า จักหน่อยก็พอเข้าสี่นอย บนล่างสามนอยบ่นะคะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเอาเลย หยิบจับไปพิจารณาตามความเหมาะสมเนาะ อย่าให้เดือดร้อนเจ้าของ อย่าเดือดร้อนผู้อื่นนะคะ คัดกรองก่อนจั่งเอานำไปจิ้มนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางฮานอยหุ้นลาว แล้วก็ได้ทุกหุ้นทุกหวยตามที่ท่านผู้ชมประสงค์ที่นำไปใช้ เพราะว่าเป็นตัวเลขแนวทางประจำวันสำหรับมื้ออื่นพร้อม ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางทุกตัวพ่อก็เฮ็ดออกมาจากสูตร สูตรต้องมีสตอรี่ความเป็นมาจั่งใดมาจั่งซี้ บ่แม่นมาเขียนลอยๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ หลุดก็หลุดตามสูตร เข้าก็เข้าตามสูตรเนาะพ่อเนาะ เอาขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆ ตัวเลขแนวทางตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮ็ดตัวเลขแนวทางให้ท่านเฮา ให้พ่อแม่พี่น้องที่มักฝึกสมองประลองปัญญานำไปใช้ได้ตลอดไป แล้วก็ขอให้ตัวเลขแนวทางของพ่อเข้าทุกหุ้นทุกหวย ลาวพร้อม บนล่างพร้อมเนาะค่ะเนาะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ